พบกับพวกเรานะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะรอบนี้เป็น บริษัทหรือว่าหุ้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับคล้ายๆตัวที่บอลสัมภาษณ์เมื่อกี้นะคะอันนี้เกี่ยวกับยาเลยนะเป็นร้านยาเลยนั่นก็คือ Health Lead นั่นเองค่ะตอนนี้นะคะบอลอยู่กับคุณธัชพลชลวัฒนสกุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะบริษัท Health Lead จำกัดมหาชนหรือว่า HL นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
อ่ะโอเคเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะครึ่งปีแรกภาพรวมของการร้านยานะเป็นยังไงบ้าง
ครับถ้าเป็นภาพรวมของการเติบโตเนี่ยเราก็อย่าง quarter หนึ่งที่จบไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรา same store sales growth เป็นบวกนะครับเป็นบวกต่อกัน2
อืม
quarter แล้วนะครับก็ค่อนเติบโตค่อนข้างดีฮะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงอย่างที่ทราบกันว่ามีเรื่อง e-tax ด้วยยอดก็เลยค่อนข้างเยอะด้วยครับ
อืม อืมค่ะแล้วในภาพของครึ่งปีหลังล่ะคะเรามองภาพอย่างไรบ้าง
ครึ่งปีหลังมันจะเป็นเรื่องของการที่เราเร่งทำงานมากขึ้นนะครับก็คือเป้าหมายเรายังเป็นการเปิดให้ครบ20สาขาในปีนี้นะครับครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะได้เห็นเรื่องของการเปิดสาขาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะอืม อืม
นะครับรวมถึงเรื่องของการออกสินค้าใหม่ๆนะฮะเรามีสินค้านวัตกรรมใหม่ๆอีกประมาณ20รายการที่จะออกมาด้วย
อืม
นะครับซึ่งก็จะช่วยเพิ่มทั้งเรื่องของยอดขายแล้วก็เพิ่มในส่วนของ
ค่ะ
Gross Margin ด้วยครับ
อืมค่ะโอเคสินค้าที่จะออกมานะคะจะเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คราวนี้มีครบเลยครับก็คือตั้งแต่ยาเลย
อะฮะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีตั้งแต่เรื่องของอาหารเสริมที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแล้วก็จะเป็นพวกเวชสำอางนะครับเป็นเรื่องของผมเรื่องของผิวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมเราจับกลุ่มไหนยังไงบ้าง
หลังจากปกติเนี่ยเราจะจับกลุ่มที่เป็นค่อนข้างเป็นผู้สูงอายุแต่คราวนี้แมสเลย
ค่ะ อืมเป็น
ก็คือมีทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุทั่วๆไปเลยครับ
mass เลย อืมค่ะถามในเรื่องของการแข่งขันหน่อยค่ะร้านยาปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วที่กฎระเบียบค่อนข้างเข้มข้นขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ปีนี้ภาพรวมก็เห็นร้านยาเปิดค่อนข้างน้อยลงเยอะอย่างชัดเจนนะครับคู่แข่งเปิดค่อนข้างน้อยขณะที่เราเนี่ยก็ยังตามเป้าหมายอยู่20สาขาครับ
อืม ค่ะ อืมเหตุผลอะไรที่ทำให้มันมีการเปิดร้านขายยาลดลงบ้างคะ
ส่วนหนึ่งคงเรื่องของเภสัชด้วย
อืม
การจะมีเภสัชประจำตลอดเนี่ยก็คือหาเภสัชค่อนข้างยากนะครับกับเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเภสัชที่บางร้านเล็กๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจ่ายได้ครับ
ค่ะค่ะ อืมแต่เรามีมาตรฐานครบ
ใช่ครับ
อะฮะๆแบรนด์ของเรามีอะไรบ้างคะ
<laughs> มีฟาร์แม็กนะครับ
อา
ไอแคร์ไวตามินคลับแล้วก็ซุปเปอร์ดัก4 แบรนด์ครับ
ค่ะ อืมค่ะแต่ละแบรนด์นี่จับ location แบบไหนอย่างไร
แต่แบรนด์ก็จับกลุ่มลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับฟาร์แม็กเนี่ยเราเห็นตามห้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับตามกลุ่มที่มอลล์ส่วนไอแคร์เนี่ยจะอยู่ตามย่านตลาด
อืม
นะครับย่านชุมชนเลย
ค่ะ
ไวตามินคลับอยู่ในห้างเซ็นทรัลนะครับแล้วก็ซุปเปอร์ดักเนี่ยก็คืออยู่แถวๆหน้าโรงพยาบาล
ค่ะ อื
ครับ
มค่ะอะฮะก็ถือว่าได้ว่าเป็นร้านยาที่เราสามารถเข้าถึงได้ในทุกๆ location
ครับ
ถูกต้องไหมคะอาภาพการเติบโตในครึ่งปีหลังเรามองอย่างไรบ้างคะ
เรามองว่าจะเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างเร็วกว่าครึ่งปีแรกด้วยนะครับประจวบกับเรื่องของการที่เราเปิดสาขาค่อนข้างเยอะกว่านะครับแล้วก็ตามปกติเนี่ยกำลังซื้อช่วงครึ่งปีหลังจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็การที่เราจะมีสินค้านวัตกรรมออกมาค่อนข้างเยอะในครึ่งปีหลังอย่างยาเนี่ยใช้เวลาขึ้นทะเบียนค่อนข้างนานเป็นปีเลยก็จะมาทันออกในปีนี้พอดีนะครับ
อืม อืม อืมค่ะเป้าหมายการเติบโตของเราล่ะคะเราวางไว้ที่เท่าไร
ครับ จริงๆเราตั้งเป้าว่า 10-20% นะครับปีนี้ก็ไม่น่าจะหลุดจากเป้าครับ
อืม อืมแม้ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ยังไม่ค่อยจะดีแต่เรามองว่าการเติบโตของเรายังไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับยาเป็นหนึ่งในปัจจัย4แล้วก็อย่างที่เราทราบกันผู้สูงอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทย
ค่ะ อืม
นะฮะตอนนี้คนอายุเกิน60เนี่ยเกิน20%แล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับมันทำให้ทุกคนเนี่ยก็คือจะมีความต้องการเรื่องของยาเรื่องอุปกรณ์การแพทย์มากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมค่ะโอเคเรามองว่าหุ้นของเราเนี่ยเป็นหุ้นแบบไหนอย่างไรบ้างคะ
จริงๆเรามองว่าหุ้นเราเนี่ยมันเป็นหุ้นที่เหมือนกับร้านยามันต้องสะสมลูกค้ามันจะค่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็หลายๆคนก็จะมองว่าหุ้นตัวนี้จริงๆมันเป็นหุ้นที่มัน growth stock
อืม
หุ้นที่ยังเติบโตอยู่นะครับ
ค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก
ครับ
HL มากขึ้นค่ะ
ครับก็ HL เนี่ยก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับร้านยานะครับเป็นสิ่งที่ใกล้ๆทุกคนทุกคนเคยใช้บริการนะฮะหนึ่งในปัจจัย4นะฮะก็ทุกคนมันก็คือต้องการทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมนะฮะให้คนเข้าถึงยาเข้าถึงอุปกรณ์การแพทย์ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับดีครับ